ครับผมสวัสดีนะครับพี่พี FC นะครับผมนะครับมื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวหลองคือเก่านะครับเนาะบ่าวหลองก็ มื้อนี้บ่มีหยังหลายนะครับพี่พี FC นะครับสำหรับคลิปนี้เป็น คลิป ของฝากนะครับสิพาพี่พี FC มาเบิ่งของฝากจาก ท่านแม่ท่านพ่อนะครับทางบ้านนะครับเพิ่นส่งของฝากมาให้นะครับ พี่น้องหลายอย่างเลยนะครับ ผมเพิ่งไปเอามาจากน้องนะครับ เมื่อกี้เนี่ยครับผมน้องเพิ่นก็เดินทางตั้งแต่เมื่อวานนี้เก้าโมง เก้าโมงฮอดตีหนึ่งนะครับพี่พี FC เนาะนะครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งของฝากกันเลยนะครับ ผมว่ามีอย่างแน่นะครับ ครับผมพี่น้องอันดับแรกกันนี้เลยเนาะ มักมี่ครับ มักมี่แล้วก็ข้าวสารนี่แหละพี่น้องขาดบ่ได้มีมีข้าวเจ้านะครับข้าวเจ้ากับ ข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวนะครับเนาะข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวนะครับ นี่ครับพี่พี FC ของฝาก อันนี้เต็มรถเลยนะครับ อันนี้ก็คือแบ่งแบ่งมาจากน้องแล้วนะครับ ไปเอามาจากน้องนะครับ ผมเนาะที่ที่อยู่ ที่อยู่แถวๆใกล้ๆกันนั่นแหละครับน้องเพิ่นก็พักอยู่ใกล้ๆกันเนาะแต่น้องเพิ่นกลับบ้านนะครับบ่าวหลองบ่ได้กลับบ้านนะครับ ผม หลายอย่างนะครับ อันนี้ก็มะเขือเขือนี่ก็แม่ปลูกเองนะครับ ผมเนาะแล้วก็ มีปลาส้มปลาส้มพร้อมนะครับพี่ๆนี่ครับ ส้มปลากายนะครับ นี่ครับผมแล้วมีมะ มะขามเปียกเนาะ มีข่าตะไคร้นะครับ ผม ครับแล้วก็มีดอกกระเจียวนะครับพี่ๆเนาะ ดอกกระเจียวมักถั่วนะครับ โอ้หลายอย่างนะครับ ผมเนาะปลาแดกบองก็มีนะครับ ผมเดี๋ยว เดี๋ยวไปถึงห้องนะครับ ไปถึงห้องเดี๋ยวบอลองจะจะเปิดให้เบิ่งนะครับพี่พี FC เนาะก็เพื่อพี่พี FC อยากกินนำนะครับ ผมเนาะนะครับ ผม เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ นี่เลยครับผมนะครับของฝากผมก็ได้เอาลงจากรถแล้วนะครับ พี่ๆดู นะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ของฝากนะครับพี่ๆเดี๋ยวเราจะมาเปิดนะครับ มาดูทีละทีละถุงนะครับพี่ๆเนาะนะครับ นี่ครับผมอันนี้ก็มักมี่นะครับเนาะมักมี่บ้านเฮานี่ก็ปลูกเองนะครับมักมี่ปลูกเองนะครับ ก็มีข่าตะไคร้นะครับข่าตะไคร้นี่ก็ ปลูกอยู่นานะครับพี่ๆปลูกอยู่เถียงนาที่ว่าบ่อหลองเคยถ่ายลงแต่ก่อนนะครับบ่อหลองเคยถ่ายลงอยู่นะครับ ผมในสวนท่านแม่นะครับ ผม อันนี้ก็มีมักม่วงนะครับมักม่วงอันนี้ก็จากนานะครับ มะม่วงแก้วเฮาเนี่ยนะครับ ผม นี่ครับ นะครับ แล้วก็มีมะเขือเนาะ มะเขือเครือนะครับมะเขือเครือใส่ตำบักหุ่งนะครับ ผม อันนี้ก็ปลูกเองนะครับ อาจสิซ้ำแหน่จักหน่อยเพราะว่า น้องเพิ่นก็ใส่หลังกระบะรถมานะครับ ตากแดดนำนะครับ ผม แล้วก็มีมักถั่วนะครับมักถั่วกับแม่ปลูกเองนะครับ มักถั่วมักแตงนี่ก็ปลูกเองเบิดนะครับ พี พี FC นะครับผม เนาะ ปลอดสารพิษนะครับผมหมักถั่วนะครับ แล้วก็มีหมักกล้วยนะครับหมักกล้วยนี่แม่เพิ่นแม่เพิ่นซื้อคนอยู่อยู่ข้างนาให้นะครับ เพราะว่าแม่เพิ่นบ่ได้ปลูกปีนี้นะครับอันนี้เพิ่นก็เลยซื้อซื้อกับคนอยู่นาใกล้กันนะครับเนาะเพิ่นปลูกหลายมะกล้วยนะครับก็ขอซื้อนำเพิ่นนะครับ มาฝากลูกยันลูกบ่ได้กินนะครับผม แล้วก็มีนี่ครับ พี่ พี เอฟ ซี อันนี้ก็คือ เขาเอิ้นผักหยังผักผักอีส้มผักอีขมนะครับพี่ๆอันนี้คือแกงใส่เขียดน้อยแกงใส่ปลานะครับเนาะนะครับ ผู้ใดเคยได้กินเนี่ยครับนี่ นี่ครับ ครับผมนี่บ่ลองนี่มักแกงใส่เขียดน้อยนะครับอ้อมใส่เขียดน้อยแล้วก็แกงใส่ปลาปลาข้อนะครับแซ่บหลายนะครับผักอีส้มผักอีขมนะครับผมเนาะอันนี้น่าจะเป็นผักอีขมนะครับ ขมหรืออีส้มนะครับผมเนาะนะครับก็แม่เพิ่นก็หามาให้ลูกได้กินนะครับผมเนาะแล้วก็มีมีดอกกระเจียวครับพี่น้องโถนี่ครับดอกกระเจียมเนาะดอกกระเจียวนะครับผมอันนี้ก็ลวกกินนะครับลวกกินกับแจ่วกับป่นนะก็แซ่บหลายนะครับผมเนาะแล้วก็มีนะครับผมแล้วก็มีอันนี้ก็ปลาแดกเนาะป่นป่นปลาแดกนี่ครับน่าจะเป็นป่นปลาแดกป่นแมงดานะครับป่นแมงดานะครับเนี่ยนะครับตีนแมงดายังอยู่เลยครับเนาะนะครับหอมนะครับหอมนะครับพี่เนาะแล้วก็มีมะขามนะครับผมมะขามเปียกนะครับผมเปรี้ยวนะครับอันนี้น่าจะเป็นอันนี้ไข่มดแดงนะครับพี่ไข่มดแดงผมไม่ได้แกะให้เบิ่งนะครับลืมเลยนะครับพี่นะครับมดแดงยังไต่อยู่เลยนะครับหลายห่อนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะแกะให้เบิ่งนะครับพี่เดี๋ยวจะแกะมีมีมีแมงมันพร้อมนะครับแม่มันเนาะแม่เป้งนะครับแม่เป้งนะครับผมนี่สองสองถุงนะครับพี่ พี เอฟ ซี เนาะจะเอามาแบ่งกับน้องนะครับผมไข่มดแดงแล้วก็มีแล้วก็อันนี้กับปลาส้มนะครับส้มป่านะครับส้มปลาส้มปลากายนะครับ พี เอฟ ซี อันนี้อันนี้ซื้อเขานะครับบ่ได้เฮ็ดเองนะครับเนี่ยอันนี้แม่เพิ่นซื้อเขามานะครับผมนี่ครับส้มปลากายแซ่บนะครับพี่ พี เอฟ ซี นะครับแซ่บนะครับส้มปลากายเนี่ยบ่ลองมักอยู่นะครับผมแล้วก็ถัดมาก็มีมีไก่นะครับพี่ พี เอฟ ซี นี่ครับผมอันนี้ไก่บ่ลองบ่ได้แกะเอามานะเพิ่งเอามาจากไอ้ถังช่องฟิตนะครับที่น้องเพิ่นเอามานะครับผมเนาะไก่บ้านนะครับอันนี้ไก่บ้านนี่พ่อเพิ่นฆ่านะครับเพิ่นฆ่าแล้วก็ลกลกขนเนาะแล้วก็เอามาให้ลูกนะครับผม นะครับ ย้านลูกบ่ได้กินนะครับ พี่ FC เนาะ นะครับผม อันนี้ก็น่าจะเป็นผักติ้วหรือเปล่าผักติ้วคือยอดใบใหญ่นะครับบ่พอผักติ้วกับใบอีส้มนี่แหละครับ เนาะนี่ใบใหญ่นะครับ น่าจะเป็นผักติ้วผักติ้วนำนะครับผม แล้วก็มีมีหนูนะครับพี่ FC นี่ครับ หนูนะครับผม หนูน่าจะเป็นหนูหนูเลี้ยงนะครับ หนูเลี้ยงหรือเปล่าบ่แน่ใจนะครับ นะครับเพราะเพิ่นก็เอามาให้กินนะครับ ผม แล้วก็มีเขียดน้อยนะครับพี่ๆผมยังไม่ได้แกะอย่างที่บอกนะครับนี่ อันนี้เขียดน้อยนะครับนี่เขียดน้อยผมจะมาแกงอ่อมใส่ผักผักเมื่อกี้นะครับผักอีส้มอีขมนะครับพี่ FC เนาะก็หลายอย่างนะครับผมนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นปลานั่นครับปลาเสื่อมปลาเสื่อมปลาสะเงงนะครับ แม่เพิ่นเฮ็ดมาให้นะครับนะครับ เป็นถุงเป็นถุงอยู่นะครับพี่ FC นะครับหลายนะครับเนี่ยมีแต่ปลาแม่เพิ่นมัดถุงมาให้นะครับ ผม แล้วก็มีมีหน่อไม้เนาะอันนี้ก็หน่อไม้นะครับหน่อไม้นะครับ ผมก็หลายอย่างนะครับพี่พี่ FC เนาะนะครับ ผมก็นะครับของฝากก็มีประมาณนี้แหละครับ ของฝากท่านแม่นะครับ ผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่ๆก็ขอขอบคุณกำลังแรงใจนะครับ ผมเนาะที่เข้ามารับชมคลิปเบาหลองนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปของฝากนะครับ ผม ครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปคลิปหน้านะครับเนาะกับแนวทางนะครับ ผมก็ขอขอบคุณกำลังแรงใจนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ